ทุกครั้งที่เราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าหลายคนจะนึกถึงภาพของรถที่เงียบเรียบและนุ่มแต่พอพูดถึงความแรงบางคนยังติดภาพว่า EV น่าจะเร่งไม่ทันใจเท่ารถน้ำมัน ซึ่งนั่นอาจจะจริงสำหรับบางรุ่นในยุคก่อน แต่สำหรับ Jaecoo 5 EV คำว่านุ่มนวลกับแรงจัดมันมารวมอยู่ในคันเดียวกันได้อย่างลงตัวที่สุด เพราะรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่ขับประหยัดหรือรักโลกเท่านั้น แต่มันถูกออกแบบมาให้มอบพลังขับเคลื่อนที่ตอบสนองแบบทันใจจริงๆ ตั้งแต่แตะคันเร่งครั้งแรก Jaecoo 5 EV มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงสุดราว 211 แรงม้าและแรงบิดทันที 288 นิวตันเมตร ตัวเลขนี้ฟังดูอาจไม่สุดโต่งเหมือนรถสปอร์ตแต่สิ่งที่ต่างคือการส่งแรงบิด ในทันทีแบบไม่มีรอบเครื่องหน่วงเหมือนคุณเพิ่งเหยียบคันเร่งแล้ว แรงดันไฟฟ้าถูกส่งตรงสู่ล้อหน้าอย่างแม่นยำผลลัพธ์คือการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 7.7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ไฟฟ้าในกลุ่มเดียวกัน ความแรงที่รู้สึกได้ตั้งแต่จุดออกตัวนี่แหละคือเสน่ห์ของ Jaecoo 5 EV มันไม่ต้องรอรอบเครื่อง ไม่ต้องรอเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มพอผู้ขับเหยียบคันเร่งรถพุ่งไปข้างหน้าแบบมั่นใจรู้สึกได้ถึงแรงดึงที่นุ่มแต่แน่น มันคือการเร่งที่ให้ความรู้สึกมั่นคง และเฉียบคมในเวลาเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีควบคุมแรงบิด ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของ Jaecoo ที่สามารถปรับการตอบสนองของมอเตอร์ให้เข้ากับลักษณะถนน และพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคน โดยอัตโนมัติสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือความสมดุลระหว่างพลังและความนี้ นางอของรถ Jaecoo 5 EV ไม่ได้แรงแค่ตอนออกตัวแต่มันรักษาแรงดึงไว้ได้ดีในช่วงความเร็วกลางถึงปลายนั่นหมายความว่าเวลาคุณขับแซงบนถนนไฮเวย์มันไม่ต้องกังวลเรื่องแรงหมด เพราะระบบควบคุมแรงบิดจะปรับแรงส่งให้ต่อเนื่อง โดยไม่รู้สึกว่ารถหน่วงทุกอย่างถูกออกแบบ ให้ลื่นไหล และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนบอกว่าการขับ Jaecoo 5 EV ให้ความรู้สึกคล้ายรถยุโรปในระดับราคาสูงกว่ามาก ถ้าพูดถึงความแรงเพียงอย่างเดียว มันอาจยังไม่พอสิ่งที่ Jaecoo ตั้งใจคือการสร้างประสบการณ์เร่งที่มีความหมาย คือแรงที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แรงแบบโชว์ตัวเลขตัวรถถูกออกแบบ ให้ขับในเมืองได้ง่าย ไม่กระชากเกินไปในช่วงความเร็วต่ำแต่เมื่อถึงจังหวะต้องเร่งแซงหรือเข้าโค้งบนถนนต่างจังหวัดระบบจะปล่อยแรงบิดเต็มทันทีเหมือนรู้ใจผู้ขับขี่ล่วงหน้าระบบขับเคลื่อนของ Jaecoo 5 EV ยังใช้เทคโนโลยีมอเตอร์แม่เหล็กถาวรแบบซิงโครนัสซึ่งมีข้อดีคือให้แรงบิดสูงในรอบต่ำและมีประสิทธิภาพดีกว่ามอเตอร์แบบ induction ความเสถียรในการส่งกำลังสูงมาก จนแทบไม่มีอาการสะดุด ขณะเร่งความเงียบของระบบขับเคลื่อนก็ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกได้ถึงพลัง โดยไม่ถูกรบกวน จากเสียงรบกวนภายนอกและยิ่งเมื่อขับในโหมดสปอร์ตแรงดึงจะรู้สึกชัดขึ้นอีกระดับการตอบสนองของคันเร่งถูกปรับให้เฉียบขึ้นทำให้ทุกการแตะคันเร่งรู้สึกมีชีวิตชีวาความแรงของรถไฟฟ้ามักจะขึ้น อยู่กับการจัดการพลังงานจากแบตเตอรี่และ Jaecoo ใช้ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Torque Distribution ซึ่งจะคำนวณแรงที่ต้องใช้ในแต่ละช่วงเวลาจากข้อมูลจริงของการขับเช่นน้ำหนัก นักบันทึกความชันของถนนและอุณหภูมิของมอเตอร์ เพื่อให้การส่งแรงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด นี่คือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้เร่งได้ดีโดยไม่เปลืองพลังงานเกินจำเป็นและยังช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ในระยะยาวอีกด้วย เมื่อพูดถึงความแรงหลายคนอาจกลัวว่ารถจะควบคุมยากแต่ Jaecoo5 EV กลับสร้างสมดุลได้ดีระหว่างพลังและความมั่นคง เพราะใช้ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP เวอร์ชันใหม่ ที่ประมวลผลข้อมูลมากกว่า1,000 ครั้งต่อวินาทีทำให้รถรู้ได้ทันทีว่าล้อไหนเริ่มลื่นไถลหรือเสียการยึดเกาะแล้วสั่งปรับแรงบิดกลับให้นิ่งในเสี้ยววินาที สิ่งนี้ทำให้แม้แต่ผู้ที่ไม่เคยขับรถแรงๆมาก่อนก็สามารถรู้สึกมั่นใจเมื่อเร่ง Jaecoo5 EV ได้ โดยไม่ต้องกลัวว่ารถจะส่ายหรือหลุดโค้ง จุดเด่นอีกอย่างของการเร่งใน Jaecoo5 EV คือการสื่อสาร ระหว่างผู้ขับกับรถที่แม่นยำมากระบบคันเร่งไฟฟ้าถูกจูนมาให้มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ไวเกินไปจนควบคุมยากแต่ก็ไม่ช้าเกินจนรู้สึกอืดการเร่งในเมือง จึงทำได้อย่างราบรื่น และในทางไกลก็ยังคงตอบสนองดีความรู้สึกนี้เกิดจากการจูนซอฟต์แวร์ที่ละเอียดอ่อนของวิศวกร Jaecoo ซึ่งได้ แรงบันดาลใจจากรถยุโรปอย่าง Audi และ Volvo ที่เน้นความแม่นยำของคันเร่งมากกว่าตัวเลขแรงม้าเพียงอย่างเดียว แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ Jaecoo5 EV ก็ให้ความรู้สึกของการขับที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่อย่างเงียบ เพราะผู้พัฒนาได้เพิ่มโหมดเสียงจำลองเครื่องยนต์ Electric Engine Sound Mode ที่สามารถเปิดใช้งานได้หากผู้ขับต้องการความรู้สึกเร้าใจเสียงจำลองนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกแต่ยังช่วยให้ผู้ขับประเมินจังหวะเร่ง และความเร็วได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายละเอียดเล็ก ๆ ที่แสดงถึงความตั้งใจของแบรนด์ในการสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับอารมณ์การขับขี่ หากคุณเคยขับรถน้ำมันเครื่องเทอร์โบมาก่อน คุณจะรู้สึกทันทีว่า Jaecoo5 EV มีแรงบิดมาเร็วกว่ามาก ไม่มีอาการรอเทอร์โบ ไม่มีดีเลย์ระหว่างกดคันเร่งกับแรงตอบสนอง เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงทันทีแบบเรียลไทม์นี่คือสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากที่ได้ลองขับ Jaecoo5 EV ครั้งแรกถึงกับพูดว่า ไม่อยากกลับไปขับรถน้ำมันอีกเลย เพราะมันให้ทั้งความเงียบและความแรงในคราวเดียว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบโครงสร้างตัวถัง และระบบรองรับของ Jaecoo5 EV ที่ช่วยเสริมความมั่นใจเวลาเร่งแรงๆตัวรถ ใช้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพราะวางแบตเตอรี่ไว้ใต้พื้นทำให้การทรงตัวมั่นคงแม้ จะเร่งแซงในโค้งก็ไม่รู้สึกว่ารถโยนมากการกระจายน้ำหนักระหว่างหน้า และหลังถูกคำนวณอย่างแม่นยำ เพื่อให้รองรับแรงบิดสูงสุดได้ โดยไม่สูญเสียการยึดเกาะสำหรับคนที่ชอบขับเร็วบนถนนเปิด Jaecoo5 EV ยังมีระบบจำกัดความเร็วแบบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าเมื่อรถตรวจจับป้ายจำกัดความเร็วมันจะเตือนให้ผู้ขับรู้ว่า ขณะนี้ความเร็วอยู่ในช่วงปลอดภัย หรือไม่ระบบนี้ช่วยให้การใช้พลังจากมอเตอร์แรงๆมีความปลอดภัยสูงขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะแรงเกินความจำเป็น สำหรับคนที่ชอบขับเร็วบนถนนเปิด Jaecoo5 EV ยังมีระบบจำกัดความเร็วแบบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าเมื่อรถตรวจจับป้ายจำกัดความเร็วมันจะเตือนให้ผู้ขับรู้ว่า ขณะนี้ความเร็วอยู่ในช่วงปลอดภัย หรือไม่ระบบนี้ช่วยให้การใช้พลังจากมอเตอร์แรงๆมีความปลอดภัยสูงขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะแรงเกินความจำเป็น หลายคนอาจสงสัยว่ารถ SUV ไฟฟ้าแบบนี้เวลาเร่งแรงจะกินแบตเยอะไหมคำตอบคือ Jaecoo 5 EV จัดการได้ดีมาก เพราะใช้ระบบ Regenerative Braking หรือระบบชาร์จไฟกลับขณะเบรก เมื่อคุณปล่อยคันเร่งแรงหมุนของล้อจะถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นพลังไฟฟ้าเติมเข้าแบตทำให้พลังงานที่สูญเสียจากการเร่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บางส่วน ส่งผลให้แม้จะขับแบบสปอร์ตบ้างเป็นบางจังหวะระยะทางรวมต่อการชาร์จ ก็ยังทำได้ใกล้เคียงกับตัวเลขมาตรฐาน พูดง่ายๆ คือรถคันนี้ไม่ได้แค่แรงแต่ฉลาดในการใช้แรงด้วยมันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรดึงพลังออกมาเต็มที่ และเมื่อไหร่ควรเก็บพลังกลับเข้าไปเพื่อให้การขับขี่สนุก โดยไม่ต้องแลกกับการหมดแบตเร็วเกินไปความสมดุลแบบนี้หาได้ยากในรถไฟฟ้าราคาใกล้เคียงกันอีกจุดที่ช่วยเสริมประสบการณ์ความแรงคือการเซ็ตพวงมาลัยของ Jaecoo 5 EV พวงมาลัยแบบไฟฟ้ามีโหมดปรับน้ำหนักได้ 3 ระดับเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ตพวงมาลัยจะหนืดขึ้นเล็กน้อย ให้ความรู้สึกควบคุมแน่นขึ้น และตอบสนองไวขึ้นในจังหวะเร่งเข้าโค้งนี่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมโยงกับรถมากขึ้นเมื่อเร่งความเร็วสูง แม้ตัวเลขแรงม้า 211 PS จะไม่สูงสุด ในตลาดแต่สิ่งที่ทำให้ Jaecoo 5 EV โดดเด่นคือ การส่งแรงที่ต่อเนื่อง และคาดเดาได้ ไม่มีการสะดุดไม่มีอาการดีดท้าย หรือหมุนล้อฟรีเกินควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือผู้ขับ และนั่นทำให้พลังของมันดูมีคุณภาพมากกว่าแค่ตัวเลขบนกระดาษถ้าลองมองในภาพรวมของตลาด SUV ไฟฟ้าในระดับเดียวกัน Jaecoo 5 EV ถือว่า ให้สมรรถนะการเร่งที่เหนือกว่าหลายรุ่น ทั้งในแง่เวลา 0 ถึง 100 และการตอบสนองในช่วงแซงมันให้ความรู้สึกแน่น และ smooth เหมือนรถยุโรปแต่ราคายังอยู่ในระดับที่จับต้องได้นั่น จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงมองว่า Jaecoo กำลังเป็นแบรนด์ที่มาแรงในกลุ่มรถไฟฟ้าใหม่ แรงแต่ไม่กระด้างเร็วแต่ไม่เสียความนุ่มนวลคือคำอธิบายที่เหมาะที่สุดสำหรับ Jaecoo 5 EV มันคือ SUV ไฟฟ้าที่เข้าใจการขับขี่ในชีวิตจริงไม่ได้เน้นตัวเลขสุดโต่งแต่เน้นประสบการณ์ขับที่มั่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งและทุกครั้งที่มอเตอร์ส่งแรงออกมาคุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงเหมือนรถถูกยึดกับถนน ซึ่งทั้งหมดนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีมอเตอร์แบตเตอรี่ และการจูนระบบควบคุมอย่างละเอียด เพื่อให้ความแรงของมันใช้ได้จริง สุดท้ายเมื่อคุณขับ Jaecoo 5 EV สิ่งที่จะรู้สึกได้ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือความสงบ ในความแรงรถจะพาคุณพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องมีเสียงเครื่องยนต์ดังให้ตื่นเต้นแต่หัวใจของคนขับกลับเต้นแรงทุกครั้งที่ได้สัมผัสแรงดึงจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองฉับไวมันคือความรู้สึกใหม่ของพลังที่ทั้งสะอาดทั้งเงียบแต่ยังเร้าใจไม่แพ้รถสปอร์ตน้ำมัน เลยแม้แต่น้อยและนั่นแหละคือสิ่งที่ Jaecoo 5 EV ทำได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับคนที่ชอบขับเร็วบนถนนเปิด Jaecoo 5 EV ยังมีระบบจำกัดความเร็วแบบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าเมื่อรถตรวจจับป้ายจำกัดความเร็วมันจะเตือนให้ผู้ขับรู้ว่า ขณะนี้ความเร็วอยู่ในช่วงปลอดภัย หรือไม่ระบบนี้ช่วยให้การใช้พลังจากมอเตอร์แรงๆมีความปลอดภัยสูงขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะแรงเกินความจำเป็น หลายคนอาจสงสัยว่ารถ SUV ไฟฟ้าแบบนี้เวลาเร่งแรงจะกินแบตเยอะไหมคำตอบคือ Jaecoo 5 EV จัดการได้ดีมาก เพราะใช้ระบบ Regenerative Braking หรือระบบชาร์จไฟกลับขณะเบรก เมื่อคุณปล่อยคันเร่งแรงหมุนของล้อจะถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นพลังไฟฟ้าเติมเข้าแบตทำให้พลังงานที่สูญเสียจากการเร่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บางส่วน ส่งผลให้แม้จะขับแบบสปอร์ตบ้างเป็นบางจังหวะระยะทางรวมต่อการชาร์จ ก็ยังทำได้ใกล้เคียงกับตัวเลขมาตรฐาน พูดง่ายๆ คือรถคันนี้ไม่ได้แค่แรงแต่ฉลาดในการใช้แรงด้วยมันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรดึงพลังออกมาเต็มที่ และเมื่อไหร่ควรเก็บพลังกลับเข้าไปเพื่อให้การขับขี่สนุก โดยไม่ต้องแลกกับการหมดแบตเร็วเกินไปความสมดุลแบบนี้หาได้ยากในรถไฟฟ้าราคาใกล้เคียงกันอีกจุดที่ช่วยเสริมประสบการณ์ความแรงคือการเซ็ตพวงมาลัยของ Jaecoo 5 EV พวงมาลัยแบบไฟฟ้ามีโหมดปรับน้ำหนักได้ 3 ระดับเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ตพวงมาลัยจะหนืดขึ้นเล็กน้อย ให้ความรู้สึกควบคุมแน่นขึ้น และตอบสนองไวขึ้นในจังหวะเร่งเข้าโค้งนี้ทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมโยงกับรถมากขึ้นเมื่อเร่งความเร็วสูง แม้ตัวเลขแรงม้า 211 PS จะไม่สูงสุด ในตลาดแต่สิ่งที่ทำให้ Jaecoo 5 EV โดดเด่นคือ การส่งแรงที่ต่อเนื่อง และคาดเดาได้ ไม่มีการสะดุดไม่มีอาการดีดท้าย หรือหมุนล้อฟรีเกินควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือผู้ขับ และนั่นทำให้พลังของมันดูมีคุณภาพมากกว่าแค่ตัวเลขบนกระดาษถ้าลองมองในภาพรวมของตลาด SUV ไฟฟ้าในระดับเดียวกัน Jaecoo 5 EV ถือว่า ให้สมรรถนะการเร่งที่เหนือกว่าหลายรุ่น ทั้งในแง่เวลา 0 ถึง 100 และการตอบสนองในช่วงแซงมันให้ความรู้สึกแน่น และ smooth เหมือนรถยุโรปแต่ราคายังอยู่ในระดับที่จับต้องได้นั่น จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงมองว่า Jaecoo กำลังเป็นแบรนด์ที่มาแรงในกลุ่มรถไฟฟ้าใหม่ แรงแต่ไม่กระด้างเร็วแต่ไม่เสียความนุ่มนวลคือคำอธิบายที่เหมาะที่สุดสำหรับ Jaecoo 5 EV มันคือ SUV ไฟฟ้าที่เข้าใจการขับขี่ในชีวิตจริงไม่ได้เน้นตัวเลขสุดโต่งแต่เน้นประสบการณ์ขับที่มั่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งและทุกครั้งที่มอเตอร์ส่งแรงออกมาคุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงเหมือนรถถูกยึดกับถนน ซึ่งทั้งหมดนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีมอเตอร์แบตเตอรี่ และการจูนระบบควบคุมอย่างละเอียด เพื่อให้ความแรงของมันใช้ได้จริง สุดท้ายเมื่อคุณขับ Jaecoo 5 EV สิ่งที่จะรู้สึกได้ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือความสงบ ในความแรงรถจะพาคุณพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องมีเสียงเครื่องยนต์ดังให้ตื่นเต้นแต่หัวใจของคนขับกลับเต้นแรงทุกครั้งที่ได้สัมผัสแรงดึงจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองฉับไวมันคือความรู้สึกใหม่ของพลังที่ทั้งสะอาดทั้งเงียบแต่ยังเร้าใจไม่แพ้รถสปอร์ตน้ำมัน เลยแม้แต่น้อยและนั่นแหละคือสิ่งที่ Jaecoo 5 EV ทำได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดที่ Jaecoo ทำได้ดีมากคือระบบควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่ ในขณะที่รถบางรุ่น ต้องเจอกับปัญหาแบตร้อนเมื่อขับระยะไกล หรืออุณหภูมิภายนอกสูง Jaecoo 5 EV กลับมีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ช่วยรักษาอุณหภูมิของแบตให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมเสมอ ผลคือแบตไม่เสื่อมเร็ว และสามารถจ่ายไฟได้เต็มประสิทธิภาพแม้จะขับขึ้นเขาหรือเร่งบ่อยๆ ก็ยังให้ระยะทางที่ใกล้เคียงเดิม ส่วนเรื่องการชาร์จนั้น Jaecoo 5 EV รองรับทั้งแบบ AC ที่บ้าน และแบบ DC Fast Charging ตามสถานีชาร์จสาธารณะ โดยจาก 0 ถึง 80%ใช้เวลาชาร์จ เร็วสุดเพียง 30-35 นาทีเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณแวะจิบกาแฟหนึ่งแก้ว หรือพักกินข้าวรถก็พร้อมวิ่งต่อได้อีกราว 350 กิโลเมตร และถ้าใช้ชาร์จแบบ AC ตามบ้านก็ใช้เวลาราว 7-8 ชั่วโมง เหมาะกับการเสียบชาร์จตอนกลางคืนตื่นเช้ามาก็พร้อมขับไปทำงานทันทีทั้งหมดนี้ช่วยให้การใช้รถไฟฟ้าไม่ยุ่งยาก และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทำให้ Jaecoo 5 EV แตกต่างจากรถไฟฟ้าอื่น คือความเสถียรของพลังงานเมื่อแบตเหลือน้อยหลายรุ่น จะเริ่มแรงตกหรือจำกัดความเร็วเมื่อแบตต่ำกว่า 20%แต่ Jaecoo ยังคงให้สมรรถนะที่ดีในทุกระดับของพลังงาน จนถึงระดับต่ำสุดก่อนจะตัดการทำงานสิ่งนี้ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ว่าแม้จะเหลือไฟน้อย ก็ยังขับได้อย่างปลอดภัย และมีแรงเร่งพอสำหรับแซงหรือหลบหลีกในสถานการณ์จำเป็น การที่แบตเตอรี่ของ Jaecoo 5 EV ใช้เคมีแบบ LFP ยังมีข้อดีเรื่องความคงทนในระยะยาว เพราะสามารถรองรับรอบการชาร์จได้มากกว่า 3,000 ครั้งก่อนที่ความจุจะลดลงต่ำกว่า 80%แปลว่า ถ้าคุณชาร์จทุก 4 วันมันอาจใช้งานได้ยาวนานกว่า 10 ปี โดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตอีก ทั้งยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือระยะทาง 160,000 กิโลเมตรทำให้ผู้ซื้อรู้สึกอุ่นใจว่าการลงทุนในรถไฟฟ้าคันนี้คุ้มค่าในระยะยาวแน่นอน Jaecoo ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ อย่างระบบแสดงสถานะพลังงานแบบเรียลไทม์บนหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ซึ่งบอกได้ทั้งระยะทางคงเหลืออุณหภูมิแบตและอัตราการใช้พลังงานเฉลี่ยผู้ขับสามารถดูข้อมูลเหล่านี้ ได้เหมือนเครื่องวัดสุขภาพของรถทำให้การวางแผนชาร์จ หรือการขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นใครที่ชอบความแม่นยำเรื่องพลังงานจะต้องประทับใจแน่นอน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Jaecoo ไม่ได้สร้างรถไฟฟ้าที่เน้นแค่ แรง แต่ยังเน้นความอึดและเสถียรในทุกการเดินทางมันถูกออกแบบให้ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมือง และทางไกลขับได้ไกลชาร์จ เร็วดูแลง่าย และให้ความมั่นใจในทุกครั้งที่ออกเดินทาง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Jaecoo 5 EV ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าแต่มันคือ partner ในการเดินทางที่ทั้งฉลาดทนทาน และพร้อมไปกับคุณได้ทุกที่